บ้านทุ่งหรี่ ตำบลวังใหญ่ อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา อาชีพหลักของประชากรคือการทำสวนยางพารา โดยคิดเป็น80%ของประชากร และรองลงมาคือการทำสวนผลไม้ 10% ของประชากร นอกจากนั้นยังมีการปลูกปาล์มน้ำมัน 7% และการปลูกไม้เศรษฐกิจ 3% การทำสวนยางพาราจึงเป็นอาชีพหลักของคนในชุมชน ความเกี่ยวเนื่องของอาชีพหลักของคนในพื้นที่ทำให้ปีพุทธศักราช 2537 มีการก่อตั้งสหกรณ์กองทุนสวนยางทุ่งหรี่จำกัด ซึ่งตั้งอยู่เลขที่ 88 หมู่ที่ 5 ตำบลวังใหญ่ อำเภอเทพา จังหวัดสงขลา โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุนสงเคราะห์การทำสวนยางเดิมประมาณ 2 ล้านบาทโดยครั้งแรกที่เริ่มดำเนินการได้ใช้ที่ดินในการก่อสร้างอาคารของนางพินแก้วโชติรุ่ง และที่ดินของนางสุมาลีล่องแก้วจำนวน 2.5 ไร่ และได้จดทะเบียนสหกรณ์เมื่อวันที่ 31 มีนาคม 2537 ได้รับใบสำคัญเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2537 สหกรณ์เริ่มเปิดทำธุรกิจรับซื้อน้ำยางจากสมาชิกเมื่อวันที่ 22 มีนาคม 2537
สหกรณ์กองทุนสวนยางทุ่งหรีจำกัดนะครับได้เปิดทำธุรกิจในรับซื้อน้ำยางแผ่นรมฟัน มาโดยตลอด เมื่อวันที่ 22 มีนานะครับและก็ขอจดทะเบียนเมื่อวันที่ 31 มีนา สำหรับสหกรณ์แห่งนี้เราได้รับใช้ที่ซึ่งมีนางสุมาลีและก็นางพินแก้วชุดรุ่งนะครับได้บริจาคที่ดินจำนวน2ไร่ครึ่งนะให้ใช้ประโยชน์สหกรณ์แห่งนี้ได้ดำเนินธุรกิจมา 30 ปีพอดีนะฮะ30 ปีจึงได้ช่วยเหลือสมาชิกในเรื่องของการครองชีพได้ดีโดยเฉพาะในเรื่องของการนโยบายลดต้นทุนเพิ่มการผลิต ช่วงที่ราคายางตกต่ำราคายางผันผวนเนี่ย ทางสหกรณ์ก็พยายามดึงราคาให้กับสมาชิกให้พอสมาชิกอยู่ได้ แล้วก็ได้มีสวัสดิการนะครับโดยเฉพาะเงินทุนเรื่องเงินพัฒนาที่ได้ตั้งไว้ นะครับเราก็ช่วยเหลือด้านสังคมโดยทั่วไปโดยเฉพาะในพื้นที่ของหมู่ที่5เรานี่เราจะมีจำนวนประชากรประมาณ900กว่าคนเศษเรามีพื้นที่ด้านการเกษตรประมาณ 12,000 ไร่ แล้วก็เป็นปลูกยางพาราเนี่ยประมาณ 6,000 กว่าไร่นะครับแต่เรามีสมาชิกทั้งหมดที่มากระทำอยู่ในกิจกรรมอยู่ในกับสหกรณ์นั้นประมาณ56 รายนะครับแล้วเราก็มีสวัสดิการในเรื่องของการรักษาพยาบาลนะครับช่วยเหลืองานศพทางสหกรณ์เนี่ย ก็มีชาปนกิจตรงนี้โดยเฉพาะการช่วยเหลือด้านสังคมนะครับ
สหกรณ์กองทุนสวนยางทุ่งหรีจำกัด มีความมุ่งมั่นเรื่องการช่วยเหลือชาวสวนยางในพื้นที่ โดยมีวัตถุประสงค์ตั้งแต่แรกเริ่มก่อตั้ง คือการรวมกลุ่มผู้ที่ทำสวนยาง ให้มาทำธุรกิจแปรรูปเป็นยางแผ่นรมควัน เพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิต จัดสวัสดิการแก่สมาชิก จัดสรรผลกำไรคืนสู่สมาชิก รับซื้อน้ำยางจากสมาชิกสหกรณ์เพื่อผลิตเป็นยางแผ่นรมควัน และจัดหาปุ๋ยมาจำหน่ายให้แก่สมาชิกเป็นประจำทุกปี จัดสวัสดิการแก่สมาชิกสหกรณ์ เช่น การจ่ายเงินรักษาพยาบาลแก่สมาชิกและครอบครัวจำนวนครั้งละ 600 บาท แต่ไม่เกิน 3,000 บาทต่อคนต่อปี จ่ายเงินปันผลแก่สมาชิกในการประชุมใหญ่สามัญประจำทุกๆปี
แต่ก่อนประชาชนในตำบลวังใหญ่ทำอาชีพเดียวคืออาชีพสวนยางพาราแต่ตอนหลังๆมาระยะเวลา10 ปีหลังนี่การเปลี่ยนแปลงของโดยชีวิตของประชาชนเปลี่ยนไปบ้างโดยไปปลูกปาล์มน้ำมันมั่งสวนผลไม้บ้างก็แต่ยังเหลือเป็นสมาชิกสหกรณ์ที่เป็นสวนยางอยู่ก็ประมาณ 70% สหกรณ์น้ำยางของตำบลวังใหญ่ยังไปได้ แต่ที่ทำให้มันเกิดความลุ่มลุ่มดอนดอนก็คือเศรษฐกิจของประเทศเศรษฐกิจของชุมชนและก็เศรษฐกิจของราคายางทำให้เกษตรกรไม่มีความเป็นเสมอภาคตลอดเวลาที่อยู่ร่วมกับสหกรณ์บางครั้งบริษัทที่เขามาจัดซื้อในชุมชนก็สามารถดึงลูกค้าที่อยู่ในสหกรณ์ไปบ้างและช่วงเวลาไหนที่รัฐบาลเข้ามาอุ้มทำให้สหกรณ์มีราคาในการจัดซื้อที่สามารถต่อสู้กับพ่อค้าคนกลางได้สมาชิกก็หันกลับมาที่สหกรณ์อีกก็คิดว่าถ้ารัฐบาลช่วยเหลืออย่างจริงจังคำว่าสหกรณ์ก็คงจะอยู่คู่กับคนไทยและคนของตำบลวังใหญ่ไปตลอดกาลก็ว่าได้
ปัจจุบันสหกรณ์มีจำนวนสมาชิกทั้งหมด 56 ราย มีเนื้อที่ในการทำสวนยางทั้งหมด 6,560 ไร่ และมีพื้นที่ปลูกพืชชนิดอื่นๆ และที่อยู่อาศัยจำนวน 5,520 ไร่ มีกำลังการผลิตยางแผ่นรมควันสูงสุดที่ 3,000 ถึง 5,000 กิโลกรัม มีห้องรมยางอยู่ทั้งหมด 7 ห้อง ความจุของห้องเก็บยางแผ่นรมควันสูงสุดอยู่ที่ 30,000 กิโลกรัม มีเครื่องชั่งดิจิตอลขนาด 40 ตัน และความจุห้องเก็บปุ๋ยที่ 100 ตัน
สะดวกเยอะค่ะเราไม่ต้องไม่นั้นถึงเอาน้ำยางมาถึงตั้งแล้วก็ไปเก็บส่วนอื่นต่อได้เลยค่ะ เบอร์เส้นไม่ทุกชอ กิโลกัดกงเราไม่ต้องไปคิดเลยว่าไปเพิ่งโปกาคนกลางนั้นคือกิโลไม่ไก่กง แต่นี้เราไม่ต้องไปแลกกิโลเลยเอามาถึงกระตังเลยถึงกับเราไปกลับไปเลยมีสวัสดิการรักษาพยาบาลค่ะในเรื่องศาสนศึกษาเราก็มีสิทธิ์จะไปดูงานอันพ้นมีได้ประมาณ2 บาทต่อกิโลนะคะแล้วแต่กำไร
นอกจากการรับซื้อน้ำยาง สหกรณ์กองทุนสวนยางทุ่งรี มีการทำกิจกรรมร่วมกับชุมชนต่างๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็น ร่วมสนับสนุนกิจกรรมอบต.ในรูปแบบการร่วมบริจาคทุนในงานวันเด็กและงานวันผู้สูงอายุ ร่วมบริจาคเงินเพื่อร่วมในกิจกรรมงานวันแม่แห่งชาติ และสนับสนุนเงินเพื่อการแข่งขันกีฬาสีของโรงเรียนเป็นประจำทุกปี ร่วมงานวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่และวันลอยกระทง ได้จัดทำโครงการพัฒนาครูยางอาสา เพื่อการฝึกอบรม การสอนกรีดยางที่ถูกวิธีให้แก่สมาชิกและประชาชนทั่วไปในเขตพื้นที่ชุมชน และใกล้เคียง ทำให้เกษตรกรในพื้นที่มีทักษะการกรีดยางที่ดีขึ้น ยืดอายุการโค่นยางได้ยาวนานขึ้น เพิ่มผลผลิตน้ำยางได้มากขึ้น อีกทั้งยังมีกิจกรรมที่ร่วมทำกับการยางแห่งประเทศไทย เข้าร่วมโครงการแปลงใหญ่ยางพาราตั้งแต่ปี 2564 ถึงปี 2566 และเข้าร่วมโครงการชะลอยาง การขายยาง เพื่อรักษาเสถียรภาพราคายาง โดยการเก็บยางในห้องเก็บยางควบคุมความชื้นอัตโนมัติ ซึ่งได้รับงบประมาณจากทางการยางแห่งประเทศไทย
ขอขอบคุณการยางแห่งประเทศไทยโดยเฉพาะตั้งแต่ส่วนบนจนถึงส่วนล่างให้คำแนะนำในเรื่องหลักวิชาการต่างๆด้วยตลอดถึงงบประมาณที่ให้การสนับสนุนมาล้วนแต่เป็นเรื่องของการที่จะเพิ่มผลผลิตและลดต้นทุนและเพิ่มศักยภาพในการผลิตของสหกรณ์ทั้งนั้นเลยอันนี้ต้องขอขอบคุณทางกยทการยางอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ได้เห็นความสำคัญตรงนี้มาโดยตลอด